วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกที่มีการพูดถึงสาวไทย หลังจากสาวไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ขาดลอย 3-0 เซตได้ตั๋วการันตีการติดอันดับ 1 ใน 4 ของกลุ่ม B ด้วยนะคะความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมคะในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 นะคะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซตค่ะ สกอร์อยู่ที่ 25-13 25-15 และ 25-14 ค่ะ เก็บเพิ่มเป็น 8 คะแนนเป็นตั๋วการันตีแล้วว่าการติดอันดับ 1 ใน 4 ของกลุ่ม B เนี่ยที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 2 ต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยมีการเปิดคอมเมนต์รวบรวมคอมเมนต์ส่วนหนึ่งจาก Power Volleyball ที่แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกเลยออกมาพูดถึงเกมที่สาวไทยปราบสาวแดนกิมจิไปด้วยฟอร์มสุดเฉียบนะคะอีโก้บานโตเนี่ยเริ่มบอกว่าเนี่ยเขาเห็นทีมเนี้ยเป็นไอดอลเลยนะไอดอลเลยทีมไทยเนี่ยเป็นไอดอลเลยมีสปิริตแล้วก็การเล่นที่สุดยอดมากๆส่วนพรพันธ์เนี่ยเล่นได้ดีมากๆมือเซตเบอร์ 1ของอาเซียนแล้วก็เอเชียไปเลย ในต่อมาค่ะเป็นความคิดเห็นของคุณมิวกี้บอยนะคะบอกว่าผมเนี่ยเป็นชาวแคนาดาที่อาศัยอยู่ประเทศไทยพวกเธอมันน่าภูมิใจจริงๆยินดีกับทีมด้วยพวกเจ้าเก่งหลายอันนี้จากลาวนะคะส่วนคุณคริสเนี่ยบอกว่าฟอร์มเนี่ยเฉียบมากๆเลยฟอร์มเฉียบอีกครั้งหนึ่งอันนี้เนี่ยมันเกิดมาจากความสุขพรสวรรค์ฝีมือจากทีมไทยทีมเกาหลีก็สู้เหมือนกันสู้ด้วยสปิริตขอให้โชคดีในรอบต่อไปเอาความมุ่งมั่น ปราบสหรัฐโดมินิกันให้ได้แล้วก็หวังว่าเกาหลีเนี่ยจะชนะโครเอเชียเช่นเดียวกันส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่และบางคนก็เข้ามาบอกกันเหมือนกันนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวฉันเองเป็นคนฟิลิปปินส์แต่รักในระเบียบวินัยและความมุ่งมั่นของทีมไทยมากๆที่อยากจะเอาชนะในทุกรายการที่เข้าร่วมยินดีด้วยนะความภูมิใจของอาเซียนหวังว่าพวกคุณเนี่ยจะได้เข้ารอบลึกๆสอนพวกเราชาวฟิลิปปินส์ด้วย อันนี้จากชาวฟิลิปปินส์นะคะทีมเกาหลีเขาก็บอกว่าเนี่ยเกาหลีอ่ะสู้ๆนะสู้เต็มที่แล้วไม่เพียงพอคุณพักจองอาที่คอยทำคะแนนเนี่ยฉันไม่โทษพวกเธอหรอกที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานแต่เราเนี่ยต้องพัฒนาอีกมากยินดีกับทีมไทยด้วยโดยเฉพาะพิมพิชยาเล่นดีมากแล้วเจอกันนะจากเกาหลีอันนี้ฝั่งของเกาหลีนะคะเขาก็มาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเราเหมือนกันต่อมาค่ะก็จะมีโจนาธานเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเห็นทีมไทยเล่นแล้วเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่ผมรักวอลเลย์บอลไทยสุดหัวใจทีมไทยพัฒนาขึ้นทุกๆปีเลยก่อนหน้านี้เนี่ยอัดตุรกีโครเอเชียอัดไปแล้วยอดเยี่ยมมากๆทีมไทยสู้ด้วยฝีมือและสปิริตของนักกีฬาหลังแพ้ยับต่อโปแลนด์พวกเธอก็กลับมาได้อย่างสวยงามด้วยการชนะโครเอเชียและเกาหลีใต้โอ้โหคุณผู้ชมคะฟังกันแล้วก็รู้สึกใจฟูจริงๆนะคะต่อมาค่ะเป็น คิมยอนคยองเขาบอกว่าเนี่ยเลิกเล่นทีมชาติแล้วพาเป๋ไปหมดเลยและเกมหน้าเนี่ยทัวร์นาเมนต์หน้าเนี่ยหวังว่าทีมเกาหลีจะดีขึ้นนะอันนี้เขาก็เป็นการแบบแอบติคอมเมนต์ฝั่งของทีมบ้านเกิดตัวเองนิดนึงก็คือเกาหลีนะคะและบางคนเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเนี่ยตัวฉันน่ะเป็นอินเดียนะแต่อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับความสุขและรอยยิ้มของชาวไทยขอให้ยอดเยี่ยมแบบนี้ตลอดไปรักทุกคนเลยนะพรพันธ์เนี่ยคือมือเซตที่ดีที่สุดลุยต่อเลยทีมไทยพวกเราชื่นชมในความอ่อนน้อมและฝีมือของคุณอยู่นะอันนี้ก็มีจากทั้งฝ่ายฟิลิปปินส์ด้วยอินเดียด้วยเรียกได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลกคุณผู้ชมค่ะเข้ามาชื่นชมสาวไทยเป็นจำนวนมากเลยค่ะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยชื่นใจแทนทีมนักตบสาวไทยด้วยจริงๆนะคะสำหรับโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลสาวไทยค่ะจะทำการแข่งขันอีกครั้งในวันเสาร์ก็คือพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มค่ะตามเวลาประเทศไทยนะคะโดมินิกันเนี่ยจะมีการพบกับไทยงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าส่งกำลังใจให้กับสาวไทยเยอะๆนะคะให้สยบทีมชาติโดมินิกันให้ได้ค่ะร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอกันเยอะๆนะคะผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม